โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เขาคืออธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รับหน้าที่ตรงปราบปรามขบวนการรุกพื้นที่ป่า สถานที่ท่องเที่ยวนามสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน หลังรีสอร์ทบ้านพักหรูในเขตวังน้ำเขียวถูกปิดประกาศรื้อถอนภายใน 45 วัน และยังตรวจพบอีกว่า 22 จุดที่อาจรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ พื้นที่ไหนเข้าข่ายบุกรุก และมาตรการขั้นเด็ดขาด รับฟังจากสุนันต์ อรุณนพรัตน์ อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
สวัสดีครับอธิบดีครับ
อธิบดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อธิบดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ค่ะ
นี่คือชุดเครื่องแบบเลยใช่ไหมฮะ
โอ
ใช่ครับ
้
เครื่องแบบของ เครื่องแบบอธิบดีหรือว่าเครื่องแบบกรมอุทยาน
เครื่องแบบ กรมป่าไม้
กรมป่าไม้นะฮะ
ซึ่งกรมอุทยานก็ขอร่วมใช้นะครับก็ ของที่ดีก็คือจะมีบอกกันที่บ่า
อ๋อ
ว่าใครเป็นระดับไหนนะครับ
ก็คือกรมป่าไม้กับกรมอุทยานเนี่ยจะชุดแบบนี้
ครับผม
อ๋อสีไม่เหมือนกันนะ
อ๋อมันก็ต้องเข้มกว่าหน่อย
อ๋อ
กางเกงเข้มกว่า
ตัวบนซักบ่อยค่ะ
อันนี้ยังมาจากสายดำอยู่ใช่ไหม
ท่านอธิบดีสุนันท์นี่ถือว่าเป็นลูกหม้อเลยใช่ไหม
ครับ
อยู่ที่กรมป่าไม้มาก่อนมา
มาตั้งแต่บรรจุฮะตั้งแต่บรรจุตั้งแต่
ตั้งแต่บรรจุโอ้โห
โอ้
จบจากคณะวารศาสตร์มาก็รับราชการที่กรมป่าไม้
แล้วทำไมท่านไม่เป็นอธิบดีกรมป่าไม้ฮะ
ครับ
ทำไมท่านเป็นอธิบดีกรมอุทยาน
ถามซะยาก
ก็
แห่งชาติ
เลยอ่ะ
ท่านรัฐมนตรีตั้งมากรมนี้ครับมาตรงนี้
ถามยากไหม คือผมต้องไปถามคนตั้ง
ครับผมครับ
ใช่ครับ เอา
เดี๋ยวแต่ว่าอธิบดีสองท่านที่เจอเรื่องนี้อยู่ที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยอธิบดี
อ่า
นั่น
กรมป่าไม้และอธิบดีอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยรับตำแหน่งอธิบดีวันเดียวกันคือ1 ตุลาปีที่แล้วแล้วจะเกษียณปีหน้าด้วยกัน
ครับ
อธิบดีสุวิทย์ใช่ไหมฮะอธิบดีกรมป่าไม้
ใช่ค่ะ มาพร้อมกันแล้วก็กำลังฝ่าพายุพร้อมกัน
ปี
เรื่องเดียวกัน
เลย
55 แล้วปี55เกษียณแล้วฮะ
ด้วย
ครับผม
อ๋อเอ๊ะงานที่วังน้ำเขียวที่ไปตรวจสอบลุกที่อุทยานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสองกรมเลยฮะ
ใช่ฮะก็ พื้นที่ป่ามันมีป่าสองประเภทเรียกกรมป่าไม้รับผิดชอบของป่าสงวนแห่งชาติกับป่าตามมติคณะรัฐมนตรีป่าไม้ถาวร
ครับ
ของกรมอุทยานเองก็รับผิดชอบป่าอนุรักษ์ซึ่งก็จะมีอุทยานแห่งชาตินะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
อ๋อ
อืม
กรมป่าไม้รับผิดชอบป่าสงวนใช่ไหมฮะกรมอุทยานรับผิดชอบป่าอนุรักษ์
ป่าสงวน ครับ ถูกต้องครับ
อุทยานแห่งชาติ
ครับซึ่งมีอุทยานแห่งชาติมีเขตรักษาสัตว์ป่าที่เราได้ยินบ่อยๆนะฮะ
ต่างๆเหล่านี้ อืม
ก็เขตห้ามล่า
ก็แสดงว่ารีสอร์ทหรือว่าบ้านบางหลังเนี่ยก็ลุกเข้าไปทั้งสองป่าทั้งสองประเภทเลยแหละฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยต้องสองกรมเข้ามาดู
ครับ
อ๋อเพิ่งรู้นะ
ซึ่งบางพื้นที่ของสองกรมก็คือพื้นที่ที่ซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะบางส่วน
ไม่ซ้อนฮะก็ อยู่ติดกัน
อ๋ออยู่ติดกันอยู่
นะครับติดกันแบ่ง
อ๋อ
ติดกัน
ด้วยเขต
อธิบดีฮะ ป่าอนุรักษ์เป็นยังไงฮะ
ป่าแล้วก็คือป่าที่เราทางกรมเองนะฮะคือเห็นว่ามันมีความโดดเด่นเรื่องความสวยงามทางอุทยาน ประเด็นหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งคือสัตว์ป่าชุกชุมแล้วสมควรจะเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าแล้วก็ประกาศเป็นเขตรักษาสัตว์ป่า
เออ อ
นะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติ
ืม โอ้
เหมือนงานทำคู่กันนะคะ
เออตรงเลย
ครับก็มันมาจากป่าสงวนทั้งหมด นะครับ
อ๋อ
อืม
ทั้งหมดพื้นมาจากป่าสงวนนะครับแล้วก็ประกาศทับไปในป่าสงวน
อืม
อืม
ค่อยแบ่งประเภทไปอีกทีนึงว่าประเภทไหนจะเป็นอุทยานแห่งชาติอันไหนจะเป็นป่าอนุรักษ์
ครับแล้วแต่ที่ว่าความโดดเด่น ของธรรมชาติ
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งจนถึงตอนนี้ตัวเลขของการปักป้ายรีสอร์ทหรือว่าสถานที่ที่ก่อสร้างแล้วก็บุกรุกพื้นที่ของทางการเนี่ยทั้งหมด12แห่งป่ะคะเอ้ย
15แห่ง
15แห่ง 15 8ก่อนแล้วก็7ประกาศใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องฮะ
ซึ่งที่ปักป้ายไปแล้วเนี่ยแปลว่าต้องรื้อถอนภายในกี่วันคะ
ก็หัวหน้าเขาสั่งให้ภายใน30 ตุลา
30 ตุลา
54 ครับให้รื้อถอนนะครับ
อืม
30 ตุลา
อ๋อ
30 ตุลา
แต่ก็สามารถอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์ได้ภายใน15 วันนะครับ
อืม
ถ้า นับจากที่เขาทราบคำสั่ง15 วันแล้วก็มาส่งมาให้ทางผู้ออกคำสั่ง
อืม
พิจารณาภายใน30 วันถ้าเห็นด้วยก็ ยก ถ้าไม่เห็นด้วยก็ส่งมาให้ผู้บัญชาการสำนักพื้นที่ป่าไม้เขตเดิมนะฮะ
ฮะ
พิจารณาอุทธรณ์
ครับ
ถ้าเกิด ทางท่านเขต ยกอุทธรณ์คือไม่พิจารณา ก็จบ
อืม
คือท่านก็ไปฟ้องศาลปกครองได้
สมมติว่าสมมติคุณโสพลมีรีสอร์ทอยู่เอาป้ายไปปิดที่รีสอร์ทของคุณโสพลเนี่ยคุณโสพล
อุทธรณ์ได้
จะต้องรื้อถอนภายในกี่วันนะ นับจากวันที่
ครั้ง ที่วังน้ำเขียวนี่30 ตุลาครับ
30วันต้องถอนต้องรื้อถอน
30 ตุลาให้
30 ตุลา
กำหนดเป็นวันที่เหรอฮะไม่ใช่กำหนดเป็นจำนวนวันเหรอฮะ
90วัน แล้วแต่ดุลพินิจของถ้ามันรีสอร์ทหลังใหญ่ของสุพรรณรวยหน่อยก็หลังใหญ่หน่อย
ครับ
รวยใช่
ก
ครับสมมุติครับนี่สมมุติ
็อาจจะให้เวลามากหน่อย
อ๋อดู
นะ
อ๋อ
ด้วยนะแสดงว่าไม่เหมือนกันทุกกรณี
ครับ ก็30 วันอย่างน้อยเราพิจารณาสัก30 วันน้อยสุดนะฮะเราให้โอกาส
แล้วก็มีสิทธิ์อุทธรณ์
เข้าไปสู่อุทธรณ์
อ๋อมีสิทธิ์อุทธรณ์
ภายใน 15 วัน
ค่ะ
อุทธรณ์ภายใน 15 วันซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คงจะอุทธรณ์กันหมดนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะเอ๊ะท่านคะถ้าเปรียบอธิบายข่าวแบบนี้หน่อยเพราะข่าวข้อมูลเยอะนะคะเรื่องนี้คือคนที่ถูกปักป้ายเนี่ยคือคนที่สู้กันในศาลแล้วจนจบ3ศาลนะคะ
มีบางยังไม่จบ3ศาลอยู่ในศาลฎีกาก็มีอยู่ระหว่างฎีกา
ถ้าสมมติ15ที่ที่ถูกปักป้ายเนี่ยแปลว่าจบ3ศาลหรือยังคะ
อย่าง คือการปักป้ายนี่นะไม่ได้เกี่ยวกับ คดีอาญาหรือคดีแพ่งอะไร
อ๋อ
เราสามารถดำเนินการได้ตามกฎทางปกครอง
อืม
คือพอพิสูจน์พื้นที่แล้ว
มาตรา 22 ครับว่าท่านบุกรุกมาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหรือเขตของเราเขตรักอย่างนะฮะ
ค่ะ
บุกรุกแล้วเราดำเนินคดีอาญา
อืม
อืม
จับดำเนินคดีปุ๊บเราดำเนินการไปคู่ขนานได้เลย
อืม อ๋อ
ฟ้องแพ่งแล้วก็มาตรา
อ๋อ
22 ได้รื้อถอนได้แต่เพื่อความมั่นใจเพราะท่านไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดงกับเรา
เออ
อืม
พื้นที่เราเป็นที่อนุรักษ์ใช่ไหมฮะ
เออ
เมื่อไม่มีแต่เราก็ดำเนินการคู่ขนานกันไปฟ้องแพ่ง มาตรา 22 ได้แต่ความมั่นใจนะอย่างที่รีสอร์ทคุณโสภณนี้ใหญ่เราก็ไม่กล้าที่ไปรื้อเหมือนกัน
เออ เออ
ถ้าศาลตัดสินมาเป็นอย่างอื่นเราก็ มันจะเกิดความเสียหายกับรัฐใช่ไหมฮะ
เราก็จะแย่ อืม
เออ
แต่เราดำเนินการตามกฎหมายของเราบทบัญญัติของกฎหมายนะครับ
เออ
ดังนั้นถ้าความมั่นใจคือศาลตัดสินสิ้นสุดแล้วว่าท่านผิดต้องรื้อออกอันนี้
อืม
เราก็มั่นใจมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
คือบางที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคดีกันมาก่อนใช่ไหมฮะไม่เกี่ยว
ใช่ อ๋อต้องเป็นคดีส่วนใหญ่จะเป็น
ต้องเป็นคดีกันมาก่อน
ดำเนินคดีเพราะท่านบุกรุกในพื้นที่อุทยานใช่ไหมตรวจสอบแล้วจากภาพถ่ายทางอากาศจากแนวเขตทุกอย่างแล้ว
เออฮะฮะ
อยู่ในพื้นที่เราแล้วท่านไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดงกับผม
ต้อง
แสดงว่าทุกแห่งที่ไปปิดป้ายเนี่ยถูกฟ้องแล้วเรื่องอยู่ในศาลอยู่แล้ว
ถูกต้อง ครับ
แต่ว่าเราทำเนี่ยเราก็คู่ขนานกันไป
ครับ
อ๋อเลยฮะ
ทางกรมมีทางเลือกอื่นให้กับผู้ประกอบการนอกเหนือไปจากการรื้อถอนหรือเปล่าครับถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดงละแต่เอกชนก็บอกว่ารื้อถอนไปมันก็เป็นซากมันก็ใช้ทำอะไรไม่ได้มีทางอื่นที่กรมสามารถทำอะไรได้บ้างที่เบากว่านี้ได้ไหมครับที่ไม่ผิดกฎหมายนะ
คือบทบัญญัติของกฎหมายเรานะฮะกฎหมายอุทยานแห่งชาติเนี่ยไม่อนุญาตเพราะว่าเราเพื่อต้องการจะอนุรักษ์พื้นที่ที่มีความโดดเด่นนะไว้
ครับ ไม่มีเลย
ครับ
อืม
ให้กับประชาชนกับรัฐนะครับในการใช้ประโยชน์แล้วก็อยู่ร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วไม่อนุญาตให้ใคร
อืม
บางที่เนี่ยอยู่มานานป่ะฮะทำมานาน
ก็เป็น10 ปี
โอ้โห
โอ้โหเลยฮะแล้วเขาไม่โอดครวญแล้วทำไมเพิ่งจะมาปิดป้ายทำไมเพิ่ง
อืมอืม
อ๋อจับ
จะมาฟ้อง
อืมอืม
นานแล้วจับตั้งแต่ปี43แล้ว
อ๋อเลยฮะอ๋อโอ้โห 43เลยฮะ
จับดำเนินคดีมาเรื่อยๆเขาก็สู้อุทธรณ์แล้วมาถึงฎีกา ใช่ไหมฮะ
โอ้โหคือตั้งแต่แรกที่คุณมาเริ่มสร้างรีสอร์ทเนี่ยเราก็จับตาดูแล้วแล้วเราก็จัดการแล้ว
ครับครับดำเนินคดี
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือบรรดาที่ของชาวบ้านราษฎรเนี่ยฮะ มีเยอะแค่ไหนฮะ
อ๋อตรงนี้ก็ สัก พันกว่ารายนะแต่ว่า
พันกว่าราย
ขออย่างนี้ว่า ชาวบ้านนะฮะที่ท่านได้แจ้งครอบครองสิทธิ์ไว้นะฮะ
ครับ
อันนั้นท่านไม่ต้องห่วงเราไม่แตะท่านเลยนะ
อืม
เราไม่ได้แตะท่านท่านจะอยู่ตามมติรัฐมนตรี30 มิย41นะฮะท่านก็อยู่ได้ตรงนั้นเพียงแต่ท่านอย่าไปขายสิทธิ์
ครับ
อย่าไปขายสิทธิ์ของท่านใช่ไหม
อ๋อ มีบางส่วนเนี่ยมีมติครม.อุ้มเอาไว้เหรอฮะ
ถ้าไม่อุ้มจับหมดแล้ว
มติครมของปี41ที่ว่านี่คือให้เป็นพื้นที่ในลักษณะไหนคะให้ใช้เพื่ออะไรคะ
อืม
เพื่อการอยู่อาศัยทำกิน โดยปกติของเขานะฮะ
อืม
อ๋อ
ไม่ได้
แต่อยู่ในเขตป่าอุทยานใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่มันตอนนั้นสมัยนั้นออกมา กรมสังคมมันยังไม่แยก
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ
ก็ อะไรแต่ก็เน้นที่ป่าสงวนแห่งชาติซึ่งป่าสงวนแห่งชาติมีกฎหมายที่จะให้มาตรา16เนี่ยเราให้อยู่อาศัยทำกินรายได้
อืม
อนุญาตได้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ป่าอนุรักษ์เนี่ยมันไม่อนุญาตเลย
อืม อืมอืม
อืม
นะครับ
อืม